เล่าปี่มาเหรอเนี่ย โจโฉนำทัพห้าหมื่นไปตีเมืองซีจิ๋ว ท่านโตเกียมก็เลยร้อนใจ น้องชาย เจ้าว่าข้าจะช่วยโตเกียมดี หรือไม่ช่วยดี
ท่านโตเกียมรับบัญชาจากอดีตฮ่องเต้ทำงานสุจริตปกครองเมืองซีจิ๋วมานาน ข้าจะไปเมืองซีจิ๋วช่วยท่านโตเกียม
ข้าจะให้ทหารสักสามพันไปช่วยท่านอีกแรง
ข้าไม่ได้ต้องการทหารของท่าน แค่อยากจะขอยืมคนคนหนึ่ง
ยืมใคร
ขอยืมท่านจูล่ง
ทำไมต้องเจาะจงเป็นเขา
หลายคนอาจรู้ว่าลิโป้เป็นยอดขุนพล แต่ไม่รู้ว่าความกล้าหาญของจูล่งนั้นยังเหนือกว่าลิโป้ซะอีก
เจ้ายอมติดตามเล่าปี่ไปช่วยเมืองซีจิ๋วไหม
ยินดีครับ
<laughs>